เนื้องอกไขสันหลังหมายถึงเนื้องอกที่เกิดขึ้นบริเวณไขสันหลังที่มีต้นกําเนิดจากเซลล์หรือเนื้อเยื่อต่างๆที่อยู่ในและรอบๆไขสันหลังซึ่งมีทั้งชนิดธรรมดาและชนิดร้ายแรงมักมีอาการแบบค่อยเป็นค่อยไปอาจมีอาการปวดหลังในระยะแรกๆเนื่องจากก้อนเนื้องอกไปกดรากประสาท ต่อมาแขนขาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างจะอ่อนแรงมากขึ้นเรื่อยๆจนเดินไม่ได้จงดีสิริพลังค่ะป่วยเป็นโรคเนื้องอกที่ปลอกคุ้มรากประสาทไขสันหลังก็เกิดอาการชาที่ปลายนิ้วเท้าทั้งสองข้างนะคะซึ่งรู้สึกว่าไม่ไม่เหมือนอาการเหน็บชาก็เลยไปเสิร์ชอินเทอร์เน็ตดู จึงได้ทราบชื่อของโรคนี้ซึ่งก็บอกกับตัวเองว่าไม่ใช่อะเราต้องไม่เป็นโรคนี้แต่ว่าอาการของโรคนี้เร็วมากนะคะเพียงแค่สองวันที่ติดสงกลาง mm. เขาก็ชาขึ้นที่ขาข้างซ้ายแล้วก็ไปลงขาข้างขวา mm. ในที่สุดก็ขึ้นถึงเอวพอเปิดทำการก็ไปโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งคุณหมอก็จ่ายยาแก้ปวดบำรุงปลายประสาทให้ หถุงเลยนะคะคือทาน30วันก็กลับไปพบแพทย์อีกทีนี้เราขอเลยค่ะบอกขอเข้าอุโมงตรวจเขาก็ส่งเราไปพอตรวจเสร็จเราเป็นเนื้องอกเนี่ยจริงๆอยู่ตรงกลางลำตัวแต่เราไปปวดตรงปลายกระสาดคือแผ่นหลังเขาทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาสั่งให้เอ็กซเรย์ตรงแผ่นหลังนะคะแต่โชคดียังมีบุญคือมีเงาของเนื้องอกตรงกลางลำตัวคุณหมอที่ประจำศูนย เอกเรย์ท่านเลยสั่งให้เอกเรย์ตรงกลางอีกจุดหนึ่งก็เต็มๆเ,เลยค่ะเป็นเนื้องอก,ก็เลยขอไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลของรัฐแห่งหนึ่งเมื่อผ่าตัดแล้วเนี่ยวันรุ่งขึ้นเดินได้ค่ะดีใจมากแต่พอคุณหมอมาเยี่ยมคุณหมอบอกว่าอยากจะฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนก็ตกใจไปชั่วขณะ หมอบอกข่าวดีคือไม, <c oughs> ไม่เป็นเนื้อร้ายนะคะแต่ว่าข่าวร้ายคือมีเนื้องอกที่เส้นประสาทเ,เรียงติดกัน3เส้นปีหน้าพบกันใหม่ก็คือจะต้องผ่าทุก1นถปีมาเลยค่ะความเครียดเริ่มหลบขึ้นมาถามคุณหมอว่าโรคนี้เกิดจากอะไรคะคุณหมอตอบว่าที่เป็นโรคเซลล์เสื่อมชนิดผิดปกติไม่มียารักษามีแต่จะต้องผ่าตัดถ้าไม่อย่างนั้น คุณหมอใช้คําว่าตราบใดที่พี่มีลมหายใจบนโลกใบนี้ที่เห็นอนาคตถ้าไม่ผ่าก็คือนั่งรถเข็นก <'d> ็เริ่มเริ่มเครียดตั้งแต่วินาทีนั้นพอออกจากโรงพยาบาลก็ไม่ไปไหนเลยค่ะเก็บตัวอยู่ในห้องนานสิเดือนเพื่อนก็มาชวนไปเทีเ่ยว kite. Kite. เที่ยวเข็นกันอยู่นานก็เลยบอกไปว่าเนี่ยเราเป็นแบบนี้เราไม่อยากไปไหนเขาก็บอกไปเถอะเพื่อนๆเ,เ,เจอกันเอนยอะแยะแต่นั่นคือ โชคดีของดิฉัน,นะคะ่ะเพราะว่าการที่ไปเที่ยวกับเพื่อนครั้งนั้นเลยได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์เซอริตปปินออก็เข้าไปดูในทางอินเทอร์เน็ตนะคะว่าเขามีงานวิจัยรองรับมากมายคือก่อนที่เราจะตัดสินใจทานอะไรเนี่ยก็เป็นคนที่เลือกอ่ะนะคะก็เลยทดลองผลิตภัณฑ์สีฟ้าคือเวนทักอะซิโดทานไป2แคปซูลภายใน หนึ่งชั่วโมงนะดิฉันหายปวดคอทานไปเพียงเจ็ดสัปดาห์นะคะปรากฏว่าไปทำ MRI วันที่4กระดาก,กรดาห้าแผลออกมาวันที่9คุณหมองงค่ะดูจากผลตรวจแล้วบอกว่าพี่ใช้คำถามว่าพี่ไปทานอะไรมาทำไมเนื้องอกพี่ฝ่อพี่ไม่ต้องผ่าตัดแล้วนะดิฉันกรี๊ดลั่นห้องโรงพยาบาลเลยค่ะดีใจมากต้องขอขอบคุณเซร์นิตินเป็นอย่างมากนะคะ ดิฉันได้สุขภาพที่ดีทุกวันนี้เหมือนได้ชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่งเซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ let